มาทานส้มตำกันนะคะ นี่ตาถาเป็นคนตำนะคะนี่ ใส่เป็นดุ้นดุ้นมาเป็นตัวมาเลยแล้วเนี่ย ส้มตำตาถานะคะ
สมอน channel ป้าสมอนรีบมาเร็วจะได้ครบแก๊งสี่สาวพันปี
สี่คนเป็นพันพอดี
เดี๋ยวจะถามสายสมอนวะเฮ้ย สายสมอน ทัวร์ไปลงเจ้าแบบไหนวะ อยากรู้จัก
ตาถานะคะนี่ยายบอกตาถาฝีมือเยี่ยมนะคะ ยายชม ยายชมไว้มาดูซิว่าจะจริงไหม
เดี๋ยวเจอกันที่กกอกจ้ะฉีดยาเด้อเด้อ ฉีดยาหรือเปล่า ยากันบาดทะลักอะ
ทะลัก
บากันยากันบาดอันโควิดนะฉีดหรือเปล่า บอกมามาดามชู้ชู้เออ
ฉีดไวอาก้าไม่ต้องมานะ
บอก บอกมาดามด้วยว่าคิดถึงจังเลยจ้า เงินค่าคอมอ่า ยาสีฟันนะอยู่ในนี่เด้อแต่บ่ฮู้ว่าจักบาทบ่ได้ฉีกเบิ่งดอก เมื่อกี้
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 เมื่อกี้ <laughs> อ่านสามเทื่อ
เมื่อกี้ เมื่อ เมื่อกี้ โชว์หน้ามาให้ดูสวยจังเลยโอ้ยยังบ่ทันได้อาบน้ำเด้อ เร็วนี้แหละจ้า คิดถึงจังค่ะเออจ้าขอบคุณจ้าที่คิดถึงคนผีบ้าผีบอคือค่อย
อืม อืม
คนผีบ้าผีบอคือเราแต่เราจริงใจเนาะสายสมอนเนาะ ใช่น้องต้นอ้อไหมคะเอ้าจะว่าแม่นผู้ใดสะ ฮะ จะว่าแม่นผู้ใดเห็นต้นอ้อเป็นผู้อื่นแหละสิติ หวัดดีจ้าไปไหนไม่ได้ฝนตกวันนี้ค่ะจ้า
โอ้ มีแต่แนวตัวนี้
โอ้ตะเกียบไปสั่งมา
ตั้งกล้อง
ไม่เหมาะ
ตั้งกล้องบ่ดี
ว้าวแม่นบอกค่อยว่ากิน กินส้มตำกับหน่อไม้ต้ม บ้านเฮานี่แหละค่ะ
จากไก่มาย่าง
ยายสายสมอนมากกอกวันไหน
เห็นไก่ย่างไก่ก็อ่านกินไก่
นี่คุณโพล่าเขาเพิ่งไลน์มาเขาเพิ่งเม้มเข้ามาในช่องค่อยว่าจะมาวันไหน จะไปรู้ไหมนี่เขายังไม่ได้บอก
เขาบอก coming soon
เร็วๆนี้
ยายบอกพล่าเลย coming soon
สวัสดี คิดถึงต้นอ้อด้วยค่ะสายสมอน
สวัสดีค่ะ พี่แม่หมอน
มีละวัน
พี่แม่หมอน <laughs>
ต้นอ้อ ตำเองเหรอ
มา ยาตาถาตาถามา
ต้นอ้อตำเองเหรอ
ตถาต
โอ้ยเซ็งไหม
จับไก่ไปทอดซิเนี่ย เนี่ย มันไม่มีอะไร
ตาเอ๋คุณลาล่า คุณลูล่า ลูล่าปากเป้
อืม อืม ตาตำอร่อยจริงด้วย
แต่เผ็ดนิดนึง
อือหือ
เผ็ดนิดนึง
มีไก่สักหน่อยเนาะ
บ่มีแล้วบ่ทันแล้ว
มาทำแล้วเลิกแล้ว ตา ตา จับไก่ย่างตัวหนึ่ง พูดเล่น
พ่อส่งให้มาเฝ้าต้นอ้อ <laughs> ต้นอ้อหายดีแล้วค่ะ วันนี้ต้นอ้อพา
เดี๋ยวขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ แค่นี้นะคะ
วันนี้ต้นอ้อพาน้องบุญรอดกับ อ่าน้องลัมโบ้เนาะกับคุณแม่น้อง แล้วก็กับคุณยายจำลอง ไปซื้อนมกับแพมเพิร์สในเมืองในอำเภอเต่างอย เพิ่งกลับมา
ขออนุญาตทานก่อนนะคะ
เฮ้ยกลับมามันมันบ่ายแล้วมันหิวข้าวเนาะ
แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ตาถาก็เลย